ที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เด็กสองขวบนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าคุณผู้ชมครับ โดยเด็กเนี่ยตามแม่มาฟังพระเทศน์ที่วัด ระหว่างนั้นก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน มาพบอีกทีหนึ่งกลายเป็นศพนะฮะลอยอยู่กลางสระน้ำหลังวัด เออสองขวบนะครับ เสียชีวิตนะครับ โดยตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งเหตุนะครับ บอกว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่วัดเขาตาโปน ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสระน้ำหลังวัดเขาตะโปน พบผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในสระน้ำเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ชื่อว่าเด็กหญิงน้ำตาลอายุสองขวบเศษ ในสภาพที่ว่าลอยหงายอยู่บนผิวน้ำริมสระเจ้าหน้าที่ก็นำร่างเด็กขึ้นจากน้ำเพื่อให้แพทย์เวรชันสูตรไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ใกล้ที่เกิดเหตุพบแตงโมจากโรงทานของวัดตกอยู่หนึ่งชิ้น แล้วก็ที่บริเวณขอบสระมีรอยเท้าของคนอยู่ โดยมีนายยำปายโซอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวมอญซึ่งเป็นพ่อของเด็กยืนร้องไห้อยู่กับครอบครัว ส่วนแม่ก็เป็นชาวมอญนะครับ ชื่อว่านางสาวมาลาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็ให้การกับทางตำรวจ โดยพ่อของเด็กเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ นางสาวมาลาซึ่งเป็นแม่ได้พาลูกสาวสองคนมาฟังพระเทศน์ที่วัด ส่วนตัวเองเป็นพ่อเนี่ยทำงานอยู่ไม่ได้มาด้วยนะครับ ต่อมาภรรยาโทรมาบอกว่าเนี่ยลูกสาวหายไปจึงรีบมาตามหานะครับ สุดท้ายเนี่ยมีคนมาพบร่างลูกสาวลอยอยู่ที่บริเวณกลางสระน้ำนายยามบอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยตัวเองไม่รู้มาก่อนว่ามีสระน้ำอยู่หลังวัด ตัวเองยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว ว่าใครเนี่ยเป็นคนพาลูกสาวมาจุดนี้ ซึ่งจุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากวัดประมาณ ห้าร้อย เมตร ต้องเดินผ่านป่ายางพารา แล้วก็หญ้าที่ขึ้นรก เด็กตัวนิดเดียวไม่น่าจะเดินมาเองได้นะครับ นี่นะครับ ขณะที่นางสาวมาลาซึ่งเป็นแม่บอกว่าเนี่ยนะครับ หลังจากที่มาถึงที่วัดเนี่ยตัวเองก็เตรียมของที่โรงทาน แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยเด็กหญิงน้ำตาลวิ่งเล่นกับเด็กคนอื่นอยู่ที่บริเวณหน้าศาลาวัด จนกระทั่งบ่ายสองมีเด็กอีกคนมาบอกว่าเด็กหญิงน้ำตาลเนี่ยหายไปในป่า จึงได้ออกตามหาสุดท้ายกลายเป็นศพอยู่ที่กลางสระน้ำ ทั้งนี้อยากให้ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด เพราะเด็กคนที่เดินมาบอกได้บอกกับเธอว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณแปดขวบ สวมเสื้อกันหนาวสีดำมาพาลูกสาวของเธอไป แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยเด็กแปดขวบคนนั้นก็หายไปหาไม่เจอเอาเดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยนะครับ
แม่รู้ว่าน้องเล่นอยู่ตรงนั้นแล้วจะมีเด็กอยู่ เล่นกับน้อง แต่ว่าใครเป็นคนพาไปแม่ไม่ทราบค่ะ พอแม่ดูน้องอีกทีน้องหายแล้วแม่ก็ออกเดินตามหาเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาตัวเล็กแล้วน้องเขาเดินไปมันไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะ แล้วเด็กที่ไหนเขาจะไม่เดินเข้าป่าหรอกเขาจะเล่นกันเล่นแถววัดเนี่ยหายไปมาประมาณชั่วโมง
มีพยานสำคัญเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบขวบได้เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองก็วิ่งเล่นอยู่แถวบริเวณวัดต่อมาได้มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งตัวสูงกว่าเธอเล็กน้อยมาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะพาไปทางด้านหลังวัดแต่เธอไม่ได้ไปนะครับต่อมาเด็กผู้หญิงคนนั้นจึงหันไปชวนเด็กคนอื่นอีกสองคนซึ่งก็รวมถึงเด็กหญิงน้ำตาลวัยสองขวบด้วยนะครับโดยเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดึงแขนเด็กหญิงน้ำตาลไปเลย ซึ่งเธอก็รีบวิ่งมาบอกแม่ให้มาบอกแม่ของเด็กหญิงน้ำตาลอีกต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเก็บภาพหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่ามีกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆหรือเปล่า ตอนนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะที่เด็กสองขวบเนี่ยน้องน้ำตาลเนี่ยมาที่สระนี้ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีเด็กอีกคนหนึ่งที่ตัวโตกว่านะฮะพามา
ครับ
และหลังเกิดเหตุเด็กคนนั้นก็หายไป
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ